ใครหาครีมกันแดดรับหน้าร้อนอยู่ต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะเจาะลึกครีมกันแดดที่ผ่านการจดสิทธิบัตรระดับโลกแพทย์ผิวหนังแนะนำ BIODERMA ที่ป้องกันการทำร้ายกลูต้าในผิวได้จะดีแค่ไหนดูในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ อากาศเมืองไทยตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มตัวนะคะ <laughs> เป็น summer ที่แท้ true นะคุณคือแดดแรงมากจริงค่ะ item ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือครีมกันแดดเนาะ บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราไม่ได้ไปทะเลไม่ต้องทากันแดดก็ได้ ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเดี๋ยวกางร่มเอา จริงๆเป็นความเข้าใจที่ผิดเลยนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้เนี่ยก็มีรังสี UV นะ อย่างพวกคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือแสงจากหลอดไฟ ดังนั้นเราหลีกเลี่ยงรังสี UV ไม่ได้นะคะ คือสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน แสง UV เนี่ยเป็นคลื่นแสงที่ต่ำกว่าแสงที่ตาเรามองเห็นนะคะ คลื่นแสงเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 400 ถึง 700 นาโนเมตรนะ ซึ่งรังสี UV ที่ตกกระทบมาที่ผิวเราเนี่ยจะมีเพียง 5% จากทั้งหมดนะคะ UVA เนี่ยเป็นแสงที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างเมลานินเนาะ ก็กระตุ้นให้เกิดกระฝ้าผิวหมองคล้ำริ้วรอยต่างๆ ที่เราเรียกว่า skin aging ทำให้ผิวแก่เนาะ ในขณะที่รังสี UVB เนี่ยกระตุ้นให้เกิดการไหม้ burn ของผิว ก็ทำให้เกิดผิวคล้ำเสีย แล้วก็เกิดมะเร็งได้นั่นเองนะคะคุณยิ่งฟังเรายิ่งจะรู้ว่ารังสีพวกนี้น่ากลัวมาก แล้วเราจะเลือกครีมกันแดดยังไง ซึ่งเดี๋ยวหมองจะขออธิบายก่อนว่าครีมกันแดดเนี่ยมาช่วยเรายังไง ครีมกันแดดเนี่ยนะคะ ก็ทำหน้าที่คล้ายกับเกราะกำบังผิวให้เรานะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่โดนกับแสงแดดโดยตรง ซึ่งสารหลักๆ หรือว่าสารกรอง UV ที่อยู่ในครีมกันแดดเนี่ยนะคะ ก็จะทำหน้าที่หลักๆ2อย่างด้วยกัน ก็คือทำหน้าที่ในการสะท้อนรังสีแล้วก็ดูดซับรังสี แต่แบบที่ดีที่สุดเลยก็คือต้องสามารถทั้งสะท้อนแล้วก็ดูดซับได้นะเพื่อเป็นการป้องกันผิวเราให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ ครีมกันแดดควรเลือกยังไง อันนี้ basic เลยนะว่าปกติแล้วถ้าเราเห็นครีมกันแดดในท้องตลาดเนี่ยค่ะเขาก็จะมีคำว่า SPF กับ PA ใช่ไหมคะมอง remind นิดนึงแต่มองเชื่อว่าหลายๆคนรู้แล้วแหละ SPF ก็คือค่าที่บอกความสามารถในการป้องกันรังสี UVB ก็คือรังสีที่ทำให้ผิวไหม้ burn นะคะหรือเกิดปัญหาผิวคล้ำเสีย ส่วนใหญ่หมองเองเนี่ยจะเลือก SPF ที่ 50 ขึ้นไปนะส่วนค่า PA คือค่าที่บ่งบอกประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี UVA ก็คือรังสีที่ทำให้เกิดปัญหากระฝ้าผิวหมองคล้ำต่างๆ หรือแม้กระทั่งริ้วรอยนะคะ PA เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ ยิ่งบวกเยอะยิ่งแสดงถึงประสิทธิภาพในการกันแดดเยอะ ปัญหาอีกอย่างเลยที่บางคนใช้ครีมกันแดดอาจจะรู้สึกว่าหน้ามันปลาทอดเลยหน้าวอกลอยเหมือนใช้รองพื้นผิดเบอร์อย่างนี้นะคะ ก็ทำให้ไม่อยากจะใช้ครีมกันแดดนะคะ ซึ่งก็เป็นปัญหาที่หมองเองเนี่ยก็เจอกับตัวเหมือนกัน วันนี้หมองก็เลยจะมารีวิวครีมกันแดดนะคะ ที่มาตอบโจทย์ปัญหาเหล่านี้ได้ครบเลย ก็คือสูตรนี้ค่ะ BIODERMA PHOTODERM Max AQUAFLUIDE SPF 50+ นะคะ ความว้าวของเขาก็คือเขาเป็นครีมกันแดดที่แบบคุณที่เป็นสายกิจกรรมกลางแจ้งเนี่ยน่าจะรู้จักเนาะ เพราะเขาใช้นวัตกรรม Cellular Bioprotection ซึ่งเป็นสิทธิบัตรนวัตกรรมเฉพาะของ BIODERMA นะคะ ก็มาช่วยปกป้องผิวได้ถึงระดับเซลล์นะคะ รวมถึงมาช่วยเพิ่มความสามารถของผิวในการปกป้องตัวเองตามธรรมชาติได้ด้วยนะ ในสูตรนี้เนี่ยค่ะเขามีสารกันแดดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะคุณ คือล้วนแล้วแต่เป็นสารกันแดดที่มีความ strong ทั้งนั้นนะคะ ก็จะมาช่วยเสริมประสิทธิภาพซึ่งกันและกันเนาะ คือมาช่วยทั้งสะท้อนแล้วก็ดูดซับรังสี UV ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ อย่างที่หมองได้บอกไปว่าครีมกันแดดที่ดีเนี่ยควรจะมีคุณสมบัติทั้งในเรื่องที่สามารถสะท้อนรังสี UV แล้วก็ดูดซับรังสี UV คือควรจะมีทั้งสองอย่างนะเพื่อมาเสริมให้ประสิทธิภาพการกันแดดเนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีที่สุด สูตรนี้เขา SPF 50 บวกนะคะ แล้วก็ตัว UVA เนี่ยมีค่าเท่ากับ 24 นะ คือถ้าแปลผลเป็น PA เนี่ยก็เท่ากับว่า PA 4 บวกเลยนะ ก็ถือว่าเยอะมากนะคะ ความว้าวเขายังไม่จบนะเขามี DAF PATENT ที่เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของ BIODERMA เนี่ยค่ะ มาช่วยให้ความชุ่มชื้นผิวลดการอักเสบมาต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มาช่วยเพิ่มความทนทานของผิวต่อสิ่งแวดล้อมนะคะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น เขายังใช้ Triple Cellular Defense from UV นะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการปกป้องสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็กลูตาไทโอนในผิวด้วย อย่างที่คุณรู้ว่ากลูตาไทโอนนอกจากจะต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะ เขายังมาทำหน้าที่ในการลดเม็ดสีผิวที่เป็นสีเข้มก็ทำให้เราดูขาวใสขึ้นได้ ก็เป็นสารที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในสาขาโรคผิวหนังแล้วก็เวชสำอางนะคุณ ซึ่งเขาก็มีวิจัยในสัตว์ทดลองเกี่ยวกับการเสริม L-glutathione นะคะว่าสามารถช่วยป้องกันรังสี UVB ได้อีกด้วยนะคะ ผลงานวิจัยเนี่ยค่ะบอกว่า L-glutathione สามารถที่จะยับยั้งการสร้างเม็ดสีได้นะ โดยไปลดปริมาณเม็ดสีเมลานินลงเนี่ยค่ะ ก็คือไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสที่มีผลในการสร้างเม็ดสีนี่แหละ และยังสามารถที่จะปกป้องผิวจากการที่โดนแสงแดดทำร้าย เขามีคุณสมบัติเป็น Photo Protection Agent Against UVB Induced Oxidative Stress นะคะ คือชื่อยาวหน่อยนะคุณ ก็คือทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละนะ หน้าที่หนึ่งของสารต้านอนุมูลอิสระก็คือมาลดการทำร้ายผิวจากพวกรังสี UVB ได้ ดูจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ชัดเคุณอย่างภาพ B เนี่ยก็คือภาพเซลล์ที่ถูก UV โดยตรงเลย แล้วก็ภาพ C เนี่ยคือภาพเซลล์ที่มีการใช้ L-glutathione treatment ร่วมด้วยนะคะ จะเห็นว่ากลุ่ม B เนี่ยมีการสะสมเมลานินอย่างชัดเจนในชั้นผิวเมื่อเทียบกับกลุ่ม C ที่มีการใช้ L-glutathione ร่วมด้วยนะคะ การสะสมเมลานินในชั้นผิวก็จะน้อยกว่า นี่เลยเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะว่าทำไมเราถึงต้องปกป้องกลูตาไทโอนในชั้นผิวของเราด้วย จริงๆแล้วถ้าพูดถึงกลูตาไทโอนเนี่ยค่ะเขาก็คือเป็นสารชนิดหนึ่งที่ร่างกายเราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะทำหน้าที่ปกป้องไม่ให้เนื้อเยื่อถูกทำร้าย คือไม่ถูกทำร้ายโดยพวกสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วเขาก็เป็น whitening ด้วย คือช่วยผิวขาวใสได้เนาะ ดังนั้นถ้าเราลดการเสื่อมสลายของกลูตาไทโอนได้เนี่ยเราก็จะสามารถลดปัญหาที่เกิดขึ้นกับผิวเราได้นะ ก็คือพวกเกิดจุดด่างดำฝ้ากระริ้วรอยต่างๆนะคะ ซึ่งหมองว่าครีมกันแดดทั่วไปอ่ะเขาไม่ค่อยจะพูดถึงเรื่องนี้นะ แต่ส่วนตัวหมองว่าอันนี้คือ point สำคัญสำหรับเนื้อสัมผัสเขาเป็นแบบ aqua fluid นะคะ ก็คือสีขาวๆเหลวๆไม่หนืดเลยคุณ หลังทารู้สึกว่าบางเบาไม่มันไม่ทิ้งคราบแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ คือแต่งหน้าทับได้หลังจากที่ทาเลยสำหรับหมองอ่ะหลังจากที่ทาครีมบำรุงก็ทาครีมกันแดดต่อได้เลยไม่เป็นขุยนะคะ ถ้าไปเที่ยวทะเลหมองแนะนำให้ทาซ้ำนะคะ แล้วก็ต้องทาทิ้งไว้สัก 15 นาทีเนาะแล้วค่อยออกแดด ที่สำคัญนะคะ สูตรนี้เขาผ่านการวิจัยแล้วว่าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนนะคะ ก็คือเป็น hypoallergenic ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนนะ เป็น non-comedogenic ก็คือไม่ทำให้เกิดการอุดตัน แล้วก็ลดการเกิดสิวนะคะ หลอดนี้นะคะ ขนาด 40 cc ค่ะ ราคา 940 บาท สามารถซื้อได้ที่วัตสันนะ ที่บูธที่ EVEANDBOY หรือจะเป็นทางออนไลน์นะคะ Lazada Shopee ก็มี หรือสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ BIODERMA เองนะคะ ทางไลน์ก็มีนะคะ เดี๋ยวหมอใส่ในแคปชั่นให้ กันแดดสูตรนี้นะคะของ BIODERMA เนี่ยหมอแนะนำเลยว่าเหมาะสำหรับคุณที่กำลังหาครีมกันแดดที่ดีอยู่ แล้วก็อยากได้ครีมกันแดดที่ซึมเร็วเซ็ตตัวเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะสบายผิว แถมไม่มีปัญหาเรื่องการอุดตันด้วย ถือว่าเป็นสูตรที่น่าสนใจมากนะคะเพราะสามารถปกป้องกลูตาไทโอนในผิวเราได้ด้วย คุณคนไหนที่กำลังมองหาครีมกันแดดในหน้าร้อนนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาเมาท์มอยกัน และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะยายหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ไปให้กับคนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้ครูยายหมองไปแล้วนะคะ